Why you play here? Why you put it here? เดินนี่ไม่ใช่เหรอ เดินนี่แล้วเขาต้อง connect ไม่ใช่เหรอ
ลีก่อนอ่ะลีลีลีก่อนถ้าอย่างนี้หน้าต้องลีก่อน
นี่ก็ connect ไง
ลีอย่างนี้ค่อยเชื่อมใช่ครับเชื่อมใช่ใช่ใช่
Why put back put it here? ที่นี่ได้ปะหรือต่อต่อลง
ต่อลงวะครับ ต่อลงก็โดนผ่าไม่รู้เหมือนกัน หรือรอดด้วยต่างคนต่างรอดก็ได้นะ เอาดำก็กำไรอ่ะได้กำแพง
ดำโอเคนะ
ใช่ใช่ดำดีกว่า
กระโดดก็กระโดด ไม่รู้แต่ว่าตรงนี้ขาวไม่ดีเนาะขาวแย่
ขาวไม่ดีใช่ใช่ครับ
โอ้เฮ้ยกินอีกดิ ตะลีดิ กลัวอะไรอ่ะ
ผมกลัวเหมือนกันตรงนี้ใช่จริงถ้าน้องอัตลีมาผมไม่เกลียดละ
นี่กลัวอะไรกินก็ไม่เป็นไรนี่ ตะลี แรก ตะลีที่นี่ช้าพอ อืมแล้วไม่แน่อาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้จังหวะนี้มันอาจจะไม่มีโค้งมันอาจจะเออเดินรอดเลยก็ได้ อ่าแต่ถ้าถ้าจังหวะนี้ต้องเล่นละ อ่ะยังไม่เล่นสักที เดินโอเคนะ so good อ่ะ ทำไมไม่ไม่รีทางนี้อ่ะ
ถ้าอย่างนี้ผมมองว่าดำผมผมตอนแรกผมอยากให้น้องเล่นมุมเลยครับ เพราะ
นี่เหรอ
ดำลอยอ่ะผมรู้สึกว่าดำดำดำลอยอยู่
นี่เหรอ อืมโอเค กูดงั้นเลย
ดำมันรอดยากรอดยาก
จริงๆดีแล้วอืม อ่ะไม่นี่อาจจะไม่ค่อยดีดำ
ปิดมุมป่ะผม
น่าจะดีกว่าปิดบ้าน
ใช่คิดคิดว่าปิดมุมตอนแรก
จริงกระดานนี้มันมีอะไรน่าน่าเล่นเยอะนะเนี่ย จริงๆตอนไฟออกมาตอนนี้จริงๆดำไฟอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆคัดที่นี่ดีกว่า คัดนี่น่าจะน่าจะจบแล้วล่ะ
ครับแต้มชัวร์เลยเงินสดเลยอะ
เอา ไม่ใช่ขาวต้องกลับมารับ
ใช่ใช่ขาวเรื่องกลับมารับอีกเลยแถมมันนั้นแบบ มัด
ดำได้เดินฟรีอ่ะ ดำได้กินฟรี
ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบกว่าแต้มใหญ่มาก
ใหญ่จริงครับ ตรงนี้ผมเดินไม่ค่อยดีเลย
แต่เท่านี้เนาะ อืม ต้องตัด เม็ดนี้น่าต้องตัดเลย เพราะขาวต้องจับกินอ่ะ ใช่ไหมดำเดิน อืมดำมันจะเดินหรือไม่เดินก็ได้แล้วแต่ ตัดตัดนี่ยังได้เลย คัดแล้วก็ตัดโอ้ยขาวขาวน่าจะแพ้เลยนะ
ใช่ใช่ขาวยากขาวเล่นไม่ค่อยดี
ตัดเลย ตัดเลย ขาวไม่ดีแล้ว ขาวปิดก็คัดเลย
ครับ
คัดตรงไหนก็ได้ สู้ก็สู้ไปไม่เป็นไร ขาวแบน ตัดตรงนี้ครับ ตัดตรงนี้น่าจะไม่รู้นะ ถ้าถ้าถ้าลองเปิด เอ ไอ ดูกูจักว่ามันน่าจะให้ตัดอะ ไม่แน่ใจ แต่คิดว่ามันน่าจะต้องให้ตัดแหละ เดาว่ามันต้องให้ตัด เพราะใหญ่สุดในเกมแล้ว ไม่น่ามีจุดไหนใหญ่เท่าตัดนี้ละ คัดที่นี่ใหญ่สุดในเกมอะ เชื่อมใหญ่มาก เชื่อมแล้วดำมันมันมันไม่ค่อยเนี่ย อืม มันไม่ค่อยน่าหนีเท่าไหร่ มันเป็นวีคอยู่อ่ะ ไม่ไม่ต้องเดินก็ได้ ไปเล่นที่อื่นเลย อาจจะมาเดินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้ หรือไม่ก็ตะลี เดินได้ หรือไม่ก็มากลับมาปิดโปรเทคบ้านอะไรอย่างเงี้ย เลยบังคับให้มันกินแล้วก็กลับเดินอะไรอย่างเงี้ย สร้างบ้านสร้างบ้านก็ได้แล้ว น่าจะโอเค ปิดอย่างนี้ยังได้เลย ทื่อๆเลย I don't know นะ แต่ว่า แต่ถ้าออกมาอย่างเงี้ย สู้แล้วดำมันรู้สึกว่าดำอ่ะไม่ไม่ควรสู้ตรงนี้ ดำต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเองเป็นสองกลุ่มอ่อนแอ คือตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้กำแพง กำแพงซึ่งมันมีความแข็งแรง แล้วตรงเนี้ยมันอ่อนแอทั้งสองฝั่ง ยังไงก็ไม่ดี ดำไม่น่าไม่น่าสู้จากตรงนี้ คือคือประเด็นคือดำต้องต้องคัดที่นี่ใหญ่สุดในเกมคือคัดที่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์กูจะว่า เอ ไอ ให้คัดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วออกมาอย่างเงี้ยก็ไม่ควรหนี ยังไม่ควรหนีตอนนี้ หรือหรือถ้าหนีหนีโอ้ย sorry อุ้ย เอาหายหมดเลย ตายแล้ว
หน้าจอกูค้างไปแล้วครับผม
ฮะ
ค้างไปแล้ว
ค้างแล้วใช่ไหมซูมยังอยู่ใช่ไหม
ตัวมึงอยู่ครับผม
อุ้ยซูมยังหายเลยหาไม่เจอไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ
ครับ
อ๋อเจอละเจอซูมอ่าโอเคกลับมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
โอเคอ่าโอเค เอ่อถึงถึงตรงเนี้ยประเด็นคือ ตอนที่ออกมาตรงเนี้ยเดินใช่ไหมเดินที่เนี่ย เออก็ไม่ไม่อืมรับ โหยากอะ นี่ยังตัดได้เลยมั้งเนี่ย ตัดก่อนทำไง
อืมตัดก่อนแล้วครับผม
อืม น่าจะได้นะ
ผมผมกินหนึ่งเม็ดแล้วอ่ะผมกิน ผมกินหนึ่งเม็ดไอ้ บี สิบสอง ตายไหมอ่ะทั้งมุมทั้งกลุ่มอ่ะไม่มั่นใจ
อืม
น่าจะตายเอา
น่าจะตายใช่ใช่ต้องรับต้องรับต้อง
มันมันต้องรับมันต้องรับมันต้องตายเอา
อืม
มันถึงให้กลับมารักษาแผล
อืม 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 อัตลีก่อนนะ
โอ้รูปยากเลยต้องเชื่อม
ก็กิน
นี่ส่วนกินรักษาแผล
น่าจะน่าจะลูกนี้ดีกว่า
อืมครับ แต่ก็ใกล้ๆกันนะครูมันก็ไม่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 ต่างมากค่ะ
น่าจะดี ก็ได้อืม อันนี้ต่อลูกดีกว่า อืม น่าจะต่อลูกได้ เชื่อมทำไมอ่ะเชื่อมขาดทุนมากกันเนี่ย ไม่อันนี้อันนี้แพ้แพ้เพราะเชื่อมนะเนี่ยกระดานเนี้ย กินดิโค้มีให้เล่นกินดิเนี่ยกินเลย เขาเขากินก็อัตลีอ่ะ เชื่อมก็เชื่อมอ่ะ ใช่ไหม ทำลายบ้านไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย อัตลีจับกินได้อีกโอ้เยอะแยะเลย มีมีอะไรให้เล่นเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย เล่นโค้ไปเลยตอนนี้จังหวะเนี้ยตาลีตาลีก็เล่นโค้ไม่เป็นไรเล่นโค้ตาลี กินกินเพราะคุณรอดแล้วไง เล่นโค้เลยครับเล่นโค้เลยดำดำเล่นโค้เลยขาวไม่ค่อยดีนะอันตรายขาวอาจจะ ไม่ค่อยดีอ่ะขาวขาวถึงแพ้ได้เลยนะ
อืมครับ
เล่นโค้อ่ะ โค้นี้ใหญ่สุดในเกมเนาะ นี่น่าจะดำดำแพ้เพราะแพ้เป็นเนี้ยแหละ ไม่รู้เชื่อมเพื่ออะไร แพ้แล้วแพ้เพราะเชื่อม ไม่ใหญ่มาก งานด่วนไม่รอดเลยจริงก้อนนี้ นี้มันน่าตายมากเลย
ใช่
ดูแบบน่าตายมากกลับมาเชื่อมพอดีหรอ
ใช่พอดีพอดีก็ต้องให้เขาแหละ
ดูมันน่าแบบน่าตายมาก
จริงครับ
อ่าเห็นไหมผมกลับมาเชื่อมโค้รู้ว่ามันใหญ่มาก
ใช่ มันผมไม่รู้จุดไหนแล้วผมต้องกลับมาเชื่อมแล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมเชื่อมมันขาดทุนอะ
เล็กเสี่ยวมู่ เม็ดพวกนี้เก็บไว้ทีหลัง ดูน้ำมง เดินอย่างเงี้ยดูว่าจะเอายังไง ถ้าเดินนี่ก็เปิดโค้งไปเลย ไม่ต้องกลัวเปิดโค้งเลย หรือเดินที่นี่เดินนี่ยังไงเขาต้องถอยอยู่แล้วอ่ะ คิดว่ายังไงก็ต้องถอยอ่ะ ก็เข้าไปอีกนี่นี่หลายแต้มอยู่นะเนี่ย เนี่ยเยอะอยู่
อืมกูกูต่อธรรมดาต่อธรรมดาก็ได้นะเออแต่ค่าเท่ากันนะ ค่าเท่ากันต่อธรรมดาก็ได้
ก็แล้วแต่ไม่รู้ก็ค่อยกลับมาปิดทีหลังค่อยกลับมาปิด
เดี๋ยวใช่ใช่
ถ้า end game หมดแล้วค่อยกลับมาปิด อะไรนี้น่าจะแพ้แพ้ end game กับแพ้ตรงจุดเชื่อมเนี้ยกูจะว่าเชื่อมเป็นเนี้ยติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยอ่ะ สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอ๊ะมันเชื่อมตอนไหน อ๋อไม่ใช่มันเกาะเชื่อมก่อนหน้านี้แล้ว อ่าตอนนี้ ตอนนี้กูจะว่ามันน่าจะใกล้ๆกัน ขาวนำหกแต้มครึ่ง ยังยังไม่ดำกินตรงนี้ไง ดำก็น่าจะเดิน น่าจะต้องเดินออกมาให้รอด อืม ต้องเดินอ่ะเป็นเนี้ยยังไงต้องเดินอ่ะจริงมันไม่เดินไม่ได้นะเนี่ย เชื่อมนี้ขาวน่าจะต้องซ้ำที่นี่ป่ะ
แต่ตอนแรกกะจะซ้ำเหมือนกันครับผมกะจะซ้ำเลย
อืมน่าต้องซ้ำอ่ะเดินก็เดินอ่ะ ซ้ำฟรีกูอะไร ซ้ำยังไงต้องซ้ำซ้ำไม่ดีแล้ว
อืมครับ
ทำทำจากตรงนี้มาเนี่ยดำดำพลาดแล้ว ตอนตอนเดินที่เนี่ยก็ กระโดดออกไปเบาๆก็ยังดีกว่า กระโดดไปง่ายๆยังดีกว่า แต่เราอาจจะกลัวเขาเข้าไปตรงนั้นใช่ไหม เลยค่อยกลัวค่อยกลับมาโปรเทคอืม พูดยากอ่ะถ้ามัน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 ควรจะมันควรไม่ควรมันเป็นรูปเนี้ยเออ ที่เหลือไม่มีอะไรอ่ะครับจริงๆจริงๆกูจักว่า key point เนี้ยตัดตัดเลย ตัดเลยเกมเนี้ย กูจับว่าดำดำดีดำดีกว่าเยอะ ดีกว่าเยอะอ่ะอืม ไม่เชื่อเปิด เอ ไอ ดูก็ได้ กูจับว่าเม็ดเนี้ย ต้องให้ตัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ เปิดเลยก็ได้ นี่มันสี่ทุ่มแล้วเนี่ย มีใครเข้ามาบ้างเนี่ย ใครยังอยู่กับเราบ้าง หลายคนนะเนี่ยเออเกือบสิบคนเนี่ย จ้าจ้ายังอยู่พี่ปูยังอยู่ ว าย เอ ไอ ใหญ่นี่คือครูใหญ่เปล่า เออมันมีอีกคนนึงคุณอะไรนะที่เมื่อกี้ที่เขาเขาหายไปแล้วนี่ คือเขาหัดเล่นใหม่เลยอ่ะอืม เขาไม่เคยเข้า โอ จี เอส มาก่อนแล้วก็เลย พาเขาไปลำบาก เปิด เอ ไอ ให้ดูก็ได้แป๊บนึง แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องเดิน แน่ๆ
เดี๋ยวผมไปนะครับพรุ่งนี้ผมมีสอบ
ครับคุณนัทโชคดีครับ
ครับ
เออวันนี้รันไม่เข้ามานะแปลก โอเคเมื่อกี้เดินไหนวะ
รันหนีเที่ยวปะคุณ
รันหนีเที่ยวไปตั้งแต่เมื่อเย็นเราไม่เมื่อวานนี่เหรอ เปิดเปิดสามสี่หรือว่าเปิดเปิดสี่สี่สองข้างนะ
สี่สี่สองข้างน้องเปิดสี่สี่สองข้าง
โอเคแล้วก็เปิดใช่ไหม
ใช่ใช่ครับรูปประจำน้องเข้ามุม
แล้ว เข้ามุมเลย
เข้ามุมผมปิดผมปิดบน ปิดบนครับ ใช่ครับ อ่ะเอาแค่นั้นใช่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  ล่างอีกที
แล้วก็ ดำ ออกขาวเหรอ
ขาวขาวเข้ามุมเหมือนกันเข้ามุมขวาบนขวาบน ใช่ปิดใช่ปิดฝั่งนั้นครับ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ไม่ปิดปิดบนปิดบน บนอ่า แล้วก็ต่อต่อไปด้วยต่อไปด้วย ต่อด้วยใช่ครับ อ่าผมตามมาผมตามมา ตามมา ใช่ดำทิ้งมือใช่ครับใช่ใช่ใช่ อ่าตา อ่ายืนสอง ผมตีขวาล่าง
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ รับธรรมดา จุดดาวจุดดาว น้อง
อ่านี่เดินตรงนั้น
หัว
เป๊ะเลย อ่า
ตรงนี้น้องน้องกดหัวขวาบนก่อนนะ
กดหัวขวาบนเหรอ
กดกดไอ้นั่นอ่ะใช่ใช่ใช่ตรงนั้นครับ ใช่ผมต่อออก อ่า ใช่ครับ ใช่ไหมนะ ดีเออแล้วโอ้ย
นี่ เอ ไอ ไปที่นี่เหรอ
เฮ้ยผมไม่เคยเห็นเลยนะไม่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าต้องรีนั่น
เออกูจักว่าไม่กินต้องดีแล้วตัดนี่ไม่ดีด้วย
โอ้ตัดไม่ดีด้วยโอ้ต้องกิน โอ้แต่
อันนี้ เอ ไอ เครื่องใหญ่จะไม่เหมือนในมือถือนะ เอ ไอ ตัวนี้กับตัว เอ เอช ยู ในมือถืออะ เอ เอช ยู สู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้คอมกูจากตัวนี้เนี่ยดีกว่า กินแล้วเชื่อม
เออโห น่าไม่น่าเล่นเร็วเกินไปเลยถ้า
โปรเทค
เล่นเร็วไป
ก็เก็บจริงเก็บจริงเก็บจริงจะไหนวะ
จริงๆเหมือนเมื่อกี้ผมเหมือนเมื่อกี้แต่แค่ผมไม่กิน ลง
ต้องคัด
เม็ดแดงเลยใช่เม็ดแดงเลย ต้องกินผมก็กิน
ขาดทุน
ใช่ใช่อันนี้ดำดีดำเจ็ดสิบ
ทุนเลยเนี่ยเจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย แล้วก็
แล้วดำไปตีดำไปตีซ้ายน่าใช่ใช่ครับ ผมหนีบ
รีบกลับ
ใช่
เขาก็โดด
โดดทีนึงผมโดดด้วย
อ่า ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เขาสไลด์
ต้องสไลด์
อ่าคุณเดินคุณเดินไหน
โอ้เล่นนี่เหรอ
อ๋อคุณเดินนี่
ผมผมผมใช่ใช่ผมแทงนั้น
ดูดำเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
โอ้อันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้องไม่ได้รับน้อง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 ตีฝั่ง น้องตีตรงไอ้ตรง สี่สิบหก น้องไม่ตีเม็ดเม็ดสามสามผมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ต้องย้อน
ที่ไหนนะ
ย้อนย้อนย้อนก่อนย้อนย้อน ใช่น้องไปกระแทกเม็ดเม็ดสามสาม
อ๋อเดินนี่ก่อน
ใช่ใช่ใช่
ผมก็ปิด
ปิด
แล้วค่อยรับ
อ่า น้องค่อยรับใช่
แล้วอูใส่หน้าอูชื่ออูไม่ยอม
โอ้ต้องเชื่อม ต้องเชื่อมโอเค
อูแทรกว่า
ใช่แทรกเลย
อัตลีเชื่อม
ดีเชื่อม
เชื่อม คัด
เชื่อม ผมคัดใช่
อ๋อค่อยแทงนี่แต่นี่ก็ได้เหมือนกัน
แทงออกหรือไม่ก็ตัดได้ได้ทั้งคู่
แต่ว่าเนี่ยใหญ่
ใหญ่จริงครับเป็นผมผมก็เลยตัด แต้มชัวร์
ใหญ่มาก
ใช่เงินสดยี่สิบแต้มแล้ว
ข่าวปิด แล้วดาวก็ทิ้งไปเล่นที่อื่นได้เลย อ๋อจับกิน
จับ จับกิน
ให้ขายไม่ขายเลย
ให้กินเลยให้ผมโอ้โหขาวขาย ถ้าเป็นคนไม่ไม่ได้ไม่
ไม่ไหวอ่ะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ขาย ไม่ไหว
เออ
คนขายไม่ไหว
มนุษย์ไม่ไหว
ขายไม่ไหวจริง
อืมแต่ว่าแต่ว่ายังไงก็น่าน่าน่าตัดอ่ะ
ใช่หน้าตัดจริงครับ
เกมจริง เกมจริงเกมจริงไปเดินไหนวะ
แล้วอ่าผมตัดผม
อ๋อเกม เอ๊ะ
ไม่ผมผมตัดผมตัดก่อน
ตัดนี่อ๋อแล้วเขาไปฉางนี่ก่อน
ไม่น้องน้องเบียดไม่ไม่ไม่อย่างอย่างน้องเบียดน้องเบียดไอ้ตรงปีสิบใช่
นี่
ผมก็เลยเชื่อมเลย
แทงเลย แทงเลย
ใช่แทงหน้าดีกว่า
อ่าแต่ที่นี่เราก็
น้องเบียดผมเลยเชื่อมเลย เชื่อมทันทีน้องค่อยต่อออกตรงนี้
ยังได้นะเนี่ยดำยังเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย
เฮ้ยผมเดินถูกด้วยอ่ะไม่โซ่อ่ะเม็ดเม็ดฟ้านั่นเลย
นี่เหรอ เขาก็เดินได้
น้อง อ่า อ่าผมอ๋อน้องเชื่อม
ได้จริงเห็นว่า ยังคิดอยู่ไม่น่า
หายอีกแล้วเหรอ
แต่ได้เหมือนกันได้ กูก็โดดมาโอ้
หัวลงไม่ผมปิดหัวลงเลยใช่ครับ
อืม
กด
กระโดด
ต่อด้วย
ต้อง
กล้องไม่หายผมต่อผมต่อสามเมตรอ่ะ
ก็ต่อต่อให้เขากินเลยนี่
ต่อ ให้กินเลย
แต่มันวิ่งอ่ะอย่างเงี้ยมันยากดำ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ควรมันเดินนี่แหละ
มันเล่นไม่ได้นะคนเล่นยาก
เดินได้ไม่ไม่ขาดทุนเดินได้
ใช่
อืม
โอ้เราเป็นตัวเอง
อันนี้ให้ตะลิเลย
โอ้น้องอ่ะอืม
เราไปเชื่อมป่ะ
อ๋อเชื่อมใช่น้องเชื่อม
อ่าหัวตะลิอีกทีป่ะ
แล้วผมรับเออเอาผมเอาเอาตัวนี้ก่อนใช่ใช่ เอ้ย
เชื่อม
ไม่ใช่แล้วค่อยกลับมา
ก่อนนะ
เอ๊ะหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละถอยครู ถอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแค่ประมาณ
ไม่เป็นไร เออ
คือถ้าออกมาประมาณนี้สังเกตขาวมันพลิกกลับมาเป็นหกสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วเนี้ยเชฟมันมาอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่เชฟนี้เลยใช่ครับ
เชฟมันเดินได้เพราะแต่ว่าหลักๆคือประเด็นคือตอนที่สู้กันเนี่ย ตอนตอนเนี้ยคือจริงๆอ่ะเดินเดินอ่ะเดินได้แต่ว่าถ้าขาวเดินถ้าต่างคนต่างต่างเดินอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยขาวมันบอกให้ดำอ่ะล้อมไม่ให้เขาไป ล้อมแสดงว่าที่ดำให้ดำเดินล้อมเพราะว่ามันบังคับให้ขาวรอดแล้วตรงกลางเนี่ยจะได้บ้านใหญ่มาก คือเขาต้องการให้สร้างสร้างตรงกลาง เดินเดินให้รอดถึงว่าเดินรอดรอดแล้วก็ทิ้งมือใช่ไหมแต่ถ้าเป็นมนุษย์อ่ะมองว่าแบบไม่แน่ใจ
รับแน่
ไม่รู้รับหรือไม่รับไม่รู้แต่ถ้ารับถ้ารับด้านนอกมันก็ใหญ่ ด้านนอกมันก็ใหญ่ผ่าอะไรได้เนี่ยเยอะแยะไปหมด ให้เล่นได้แต่ว่าจริงๆอ่ะในในในฐานะที่เป็นมนุษย์อ่ะเม็ดเม็ดเนี้ยก้ำกึ่งเม็ดที่เขาสไลด์เนี่ยอาจจะเป็นเม็ดที่ดีก็ได้กูจะคิดว่าเป็นเม็ดที่ไม่เลว มนุษย์เดินถือว่าไม่เลวถ้าขาวเดินดำก็ดำก็เดินดำก็เดินต่อเข้าไปอย่างเงี้ยก็ยังได้สวง ต่อขึ้น อันนี้ให้ติ่งทีหนึ่งต่อลงอืมแล้วต่อล้อม ให้ล้อมอยู่ดีบังคับเหมือนกับบังคับให้เดินให้รอดอ่ะ บังคับให้ให้ให้ขาวเดินให้รอดอ่ะ
โอ้ครับไม่ดีเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยออกมา เนี้ยขาววิ่งอย่างเดียวดำแม่งค้ากำไร ค้ากำไรอย่างเดียว เนี่ยเป็นเขาจับจับล้อมนี่มันบอกให้เดินนี่เป็นเขาจับจับมนุษย์เดินนี่ ล้อมนี่อยู่แล้ว
โอ้โห
คือล้อมมาอย่างเงี้ยขาวมันแย่แล้วอ่ะ ขาวไม่ค่อยดี เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยจริงครับ
เหนื่อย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 อืม ก็ก็ประมาณนี้เนาะหลักๆประมาณนี้แหละ
แต่โดยรวมน้องเดินดีมากนะครับ โหดมาก
โอเคใกล้ใกล้ๆดั้งแล้วแหละ ตอบดั้งผ่านไปหนึ่งกระดานแล้วไง